ความเชื่อคุณผู้ชมฮะที่อุทัยธานีก่อนหน้านี้มีข่าวมานะครับว่ามีผู้ชายผู้หญิงเป็นสามีภรรยากันขับรถไปกำลังจะกลับบ้านไปใช้ทางนะฮะที่หนองฉางท่าชะอมปรากฏระหว่างขับขับรถไปไปเจอ ผีผู้หญิงวิ่งตามรถมาข้างๆแล้วก็แงะหน้าไปแล้วก็ยิ้มให้ด้วยนั่นแหละฮะเป็นที่มาของการเปิดเปิดประเด็นเรื่องของดวงวิญญาณเรื่องของความเชื่อที่ทางอุทัยเนี่ยแหละฮะแล้วก็มีคนลงพื้นที่กันไปเพื่อไปพิสูจน์เรื่องนี้กันนะครับวันนี้เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวเหล่านี้กันนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับวันนี้นะฮะพบกับคุณเล่คุณโจ๊กนะฮะซึ่งมาจากทางเพจของตามติดผีนะครับอีกคนหนึ่งฮะคุณอาร์ตจักรินอ๋อขอโทษนะฮะคุณเล่นี่เป็นชาวบ้านคุณโจ๊กเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเพจอของตามติดผีและคุณอาร์ตนะฮะเป็นแอดมินนะฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทางฝั่งนี้คุณเล่นะเป็นชาวบ้าน
ครับผม ครับผมเป็นผู้ใช้เส้นทางสัญจรแถวนั้นประจำฮะ
อยู่ใน ทำไมตาดำๆอย่างนั้นน่ะใต้ตาไม่ได้นอนเหรอ
ฮะช่วงนี้ ก็
ล่าผีเหรอ
ไม่ได้ล่าครับแต่ผมทำงานกลางคืนครับ
หรือผีหลอกอ๋อไม่ใช่นะ
ครับ
เออคุณเล่เป็นคนจังหวัด
คือผมเป็นคนพะเยาครับแต่มาใช้ชีวิตอยู่ในอุทัย
อ่า
นานแล้วฮะประมาณ เจ็ดแปด ปีได้
ครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงสรุปว่าไอ้ตรงเส้นทางนั้นเนี่ยไอ้ตรงหนองฉางท่าชะอมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เอ่อหรือว่าแม้กระทั่งตรงตรง สะพานคอนกรีตสามแยกบ้านเด่นรัง
ฮะ
แล้วก็ศาลเจ้าพ่อขุนด่านเนี่ยนะฮะ มันมีผีจริงๆเหรอ
คือส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยเคยเจอ นะฮะเคยเจอกับตัวเองเส้นนั้นเนี่ยคือผมจะเจอบริเวณสะพานบ้านเด่นลังครับคุณหนุ่ม
เออ
ตรงนั้นจะมีต้นจามจุรีอยู่ต้นหนึ่งใหญ่มากผมเจอประมาณ ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้ครับ
อืม
เจอนั่งห้อยขาบนต้นไม้มองจากกระจกหลังนะฮะ
ครับ
ตรงนั้นที่ที่เจอครั้งแรกนะฮะ
เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ฝาดครับ
ขอโทษนะผมต้องถามแย้งแบบนี้เลยนะเพราะว่าผมว่าหลายคนที่นั่งดูอยู่ก็ว่า
นะฮะ ครับ เพราะว่าตรงนั้นผมค่อนข้างดูคือมันตกใจด้วยความตกใจเรามองกระจกหลังปุ๊บตกใจเนี่ยเรามองหลายรอบ
อืม
แต่ก็ ยังนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วนั่งห้อยขาเล่นไปมาอย่างเงี้ยฮะ ที่ตรงนั้น
มั่นใจว่าเป็นผีไม่ใช่คนเหรอ
ผมมั่นใจครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยผมก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ
อืม
ว่ามัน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 เคยมีอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะ
นี่ป่ะตรงนี้ต้นนี้ป่ะ
เอ่อตรงนี้เป็นตรงนี้น่าจะเป็นสะพานหลังวัดหลังวัดนะฮะตรงนี้
ใช่ไหมไอ้นี่คือสะพานบ้านเด่นลังถูกไหม เส้นนี้ป่ะ
เส้นตรงนี้เป็นสะพานหลังวัดครับต้องไปอีกเส้นหนึ่ง
อ๋อนี่สะพานที่สะพานหลังวัดนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคเชิญคุณเล่าต่อ
ฮะก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าตรงนี้มีนะฮะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยจนชาวบ้านเนี่ยครับต้องตั้งศาล
อืม
ตั้งศาลไว้ให้ตรงนั้นเพื่อเพื่อลดความเฮี้ยนหรือว่าลด ให้ผีขึ้นไปอยู่อะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้รบกวนชาวบ้านในการสัญจรเส้นนั้น อะไรเงี้ยฮะ
อืมคุณเจอแค่ครั้งเดียวนะครั้งนั้นเหรอฮะ
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งคือเจอนั่งตรงหัวสะพานครับ
สะพานเด่นรัง
สะพานตรงนี้เหมือนกัน
อ่า
ฮะ
เป็นไงฮะ
ก็คือนั่ง นั่งมันจะนั่งอ่า ผมจะอธิบายไงดี ต้นจามจุรีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วตรงนี้เป็นสะพานนั่งหัวสะพานฝั่งตรงนี้ครับซึ่งตรงข้ามกันกับที่ผมเห็นครั้งแรก
ก็คือต้นจามจุรีตั้งอยู่นี่ สะพานอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่าตอนแรกคุณเจอตรงนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บแต่วันเนี้ย อีกครั้งที่สองคุณมาเจอคุณเจอฝั่งตรงข้ามเลย
ใช่ครับ
นั่งอยู่
นั่งอยู่หัวสะพานครับเป็นผู้หญิง
กี่โมง
ผมจะ เวลาใกล้ๆเคียงกันเพราะผมใช้เส้นนี้ดึกครับประมาณเที่ยงคืน
คุณไม่คิดว่าจะเป็นวัยรุ่นแถวนั้นเขาออกมาเต้นออกมาอะไรยังไงหรือ
ตีหนึ่งเลย เอ่อสภาพไม่ใช่ครับคุณหนุ่ม
อุ้ยสภาพเป็นยังไง
คือเป็นชุดขาวแล้วก็เป็นผมยาวมากฮะ
ใครมาแกล้งคุณหรือเปล่า อย่าหาว่าผมกวนประสาทนะเออ
ถ้า ใช่ใช่คือคือผมก็จะคือถ้าแกล้งตอนนั้นเวลาขนาดเนี้ยอย่างบนต้นไม้เนี่ย ไม่มีใครขึ้นไปนั่งตีหนึ่งตีสองครับเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่มีใครไปนั่งนะฮะ เพราะต้นไม้สูงมาก
ครับ
ครับ
ลักษณะเดียวกันนะกับคนแรกที่คุณเคยเจอกับกับผีตัวแรกเนี่ย เป็นผู้หญิง
เอ่อ ครับเป็นผู้หญิงชุดขาวเหมือนกันฮะ
ชุดขาวเหมือนกัน เป็นตัวเดียวกันเลย
ถ้าในความรู้สึกผมคิดว่าใช่ครับ
นานหรือยังฮะที่เจอเนี่ย
อ่าย้อนไปประมาณเหตุการณ์นี้เกิดประมาณเกือบเกือบปีแล้วปีกว่า
อ่าปีกว่าแล้วเหตุการณ์ครั้งแรกกับครั้งที่สองที่คุณเจอเนี่ยมันห่างกันไหม
เนี่ยที่ห่าง ห่างกันไปประมาณ ห้าเดือนอะไรเงี้ยครับคุณหนุ่ม
อืม
ห้าหกเดือนอะไรเงี้ยประมาณครึ่งปี
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคุณเชื่อว่าน่าจะเป็นผีตัวเดียวกันไหมกับที่ว่าผัวเมียสองคนเขาเจอที่ว่าไปวิ่งไล่ตามรถแล้วก็ไปแงะไปน่าจะเป็นคนเดียวกันไหมเขาบอกแต่งชุดอย่างเงี้ยสีขาววิ่งแลบลิ้นปิ้นตายเขาเนี่ย
ผมไม่ไม่กล้าฟันธงว่าเป็นตัวเดียวกันไหมแต่ ไม่กล้าฟันธงว่าที่เขาเจอเป็นตัวเดียวกับผมเจอไหมนะครับแต่ที่ผมเจอสองครั้งเนี่ยผมคิดเป็นตัวเดียวกัน
เออเออ อ่าแต่ว่าที่ผัวเมียคู่นั้นเขาเจอเนี่ย
ฮะ
ไม่มั่นใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยไอ้ตรงทางไอ้ถนนที่วิ่งไปเนี่ยนะฮะตรงถนนที่ผมพูดถึงเนี่ยคือหนองฉางท่าชะอม
ครับ
ตรงนั้นมันเฮี้ยนมากเหรอมีชาวบ้านคนอื่นเขาเจอกันอีกไหม
มีชาวบ้านในละแวกคืออย่างเงี้ยต้องแบ่งเป็นสามจุดครับ คือจุดแรกเนี่ยคือ ตรงศาลเจ้าพ่อขุนด่านตามข่าวนะครับแล้วก็สะพานเด็ดลังแต่สะพานเด็ดลังเนี่ยผมเจอกับตัว
อืม
แล้วก็เจอบริเวณวัดวัดมะพร้าวสูงซึ่งวัดมะพร้าวสูงเนี่ยก็จะเป็น ชาวบ้านแล้วก็หลวงพ่อเจ้าวาดเจอ
ครับ
นะครับ
อ๋อเจ้าอาวาสเจอด้วยอ่าเดี๋ยวเรามีเสียงเจ้าอาวาสนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเรามีนะฮะ อ่าเจ้าอาวาสท่านก็เจอเหมือนกัน
ครับ
โอ้โห นะครับเอ่อพี่ถามหน่อยนอกเหนือเจ้าอาวาสชาวบ้านมีเจออีกไหม
ชาวบ้านจะมี ผมจำชื่อเป็นพี่ประกายครับพี่ประกายจะเจอเรื่องเรื่องนี้ที่ผมไปคุยกับแกแล้วแกบอกแกก็เจอ ครับ
อ่า
เจอบริเวณหลังวัด
อืม
หลังวัดตรงโค้งหลังวัดนะครับ
ไอ้ตรงแถวสะพานเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับสะพานที่ที่เป็นข่าวเมื่อกี้ครั้งแรก
อ่ะไปฟังเสียงเจ้าอาวาสหน่อยฮะ
มันจะมืดมันจะมืดมากแล้วก็หลังสี่ทุ่มห้าทุ่มมาเนี้ยรถจะไม่ไม่มีผ่านก็เล่าขานกันมาว่าเส้นทางเนี้ยเป็นผีผีเยอะก็เป็นเปรตนะเป็นไอ้เขี้ยวงงนะตามที่ชาวบ้านเขาบอกกันมานะลูกกอกมั่งเป็นผู้หญิงมั่งมานั่งหัวสะพานบ้างส่วนมากก็จะเห็นหัวสะพานฟางกกมะพร้าวแล้วก็แถวบริเวณวัด นะแถวบริเวณกำแพงแล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็น่ากลัวนะถ้าหากว่าใครเจอต้องตั้งสติให้ดีนะแต่แล้วแต่บุคคลนะที่จะใช้วิจารณญาณ
เนี่ยแหละครับก็อย่างที่พระท่านบอกนะฮะแล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะอันนี้คือทางเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูง
ใช่ครับ
ท่านบอกท่านเจอเป็นเปรต
ใช่ครับ
ไว้นั่งอยู่ตรงนั้นจุดเดียวที่คุณเจอเลย
คนละจุดครับของผมจะเจอตรงสะพานเด่นลังแต่หลวงพ่อเนี่ยเหมือนเขาจะเจอที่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 วัด
ไม่แกบอกเจอที่หัวสะพานเหมือนกัน
มันมันเป็นจุดตรงนั้นนะครับมันเป็นเส้นยาวประมาณกิโลเกือบสองโลครับ
อ่า
ตั้งแต่สะพานเด่นลังมาสะพานหลังวัดแล้วก็สะพานในบริเวณวัดนะครับ
ทำไมมันถึงเฮี้ยนอะไรขนาดนั้นมันเพราะอะไรมันมีประวัติความเป็นมายังไงตรงนั้น
ตรงนั้นตามจากอันที่ถามนะครับเขาบอกว่าไอ้ตรงโค้งตรงนั้นน่ะ ประสบอุบัติเหตุบ่อยมากฮะ ที่ตรงนั้นนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็การประสบอุบัติเหตุเนี่ยเพราะก็เจอผีเจออะไรเงี้ยครับก็ทำให้แบบฉลับรถออกข้างบ้างอะไรเงี้ยครับลงทุ่งนาบ้างอะไรเงี้ยฮะ
นี่คือคุณเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในใจเลยว่าคือมีเจอแน่ๆมีผีแน่ๆตรงนั้นน่ะเหรอ
ตรงนี้ที่ผมเชื่อเพราะผมเจอมาแล้วเจอกับตัวผมเลยเชื่อ
ถึงได้พูดได้
ใช่ถึงพูดได้ว่าเจอเชื่อ
อ่ะนอกเหนือจากทางคุณเล่แล้วเดี๋ยวมีชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเขาก็เจอเหมือนกันนะฮะลองฟังเสียงชาวบ้านดูนิดนึง
ก็เชื่อนะ เพราะว่าคนที่เจอนะ โทรคุยกับเขาเขาก็พูดก็เล่าให้ฟังตลอด เขาเจอเป็นผีเป็นผู้หญิงนะ ผมยาววิ่งตามเขาวิ่งตามรถเขานะที่รถเขาขับไปอะ
ฉันเจอด้วยตัวตัวเองเลยนะตีหนึ่ง ขับรถเครื่องผ่านไปตีหนึ่งเนี่ยนกแขวกตัวเท่านี้เลย แล้วตกมาที่ล้อรถฉันนะจากรถมอไซค์อ่ะ แล้วก็แงะมายิ้มแล้วฉันบอกว่าทางใครทางมันอย่ามาไปเลย เราสติดีๆอย่าหมัวอย่าตกใจอะไรแวบให้ตั้งสติเขาไว้ คือมันจะไม่มาหลอกหลอนเราเพราะเราเป็นเด็กผ่านมาตรงนี้ตลอดเลย เขาเผาศพแล้วก็เดินผ่านไฟแดงๆร่วงเพะๆก็ผ่านมาตลอดชีวิตอะ
ถางไขถางมันบอก